ห้า วิธีนี้ที่ใช้ฝึกสำหรับให้ลูกดูดขวดค่ะ คุณแม่บางคนนะคะ ให้ลูกกินเต้าตลอดช่วงที่อยู่ด้วยกันตลอดในช่วงที่ลาคลอด พอเราจะเริ่มกลับไปทำงานแล้วลูกจะกินขวดแล้วไม่รู้จะทำอย่างไรดี คุณแม่ลองใช้เทคนิคนี้ดูนะคะ ในการฝึกให้ลูกกินขวดค่ะ ในช่วงแรกๆนะคะ ทริคแรกเลยกันนะคะ ก็คือค่อยๆฝึกลูกนะคะ อย่าบังคับหรือฝ่าฝืนลูกจนเกินไป เพราะถ้าเราบังคับหรือฝืนลูกจนเกินไปเนี่ย จะทำให้ทรมานจิตใจทั้งตัวของคุณแม่แล้วก็คุณลูกนั่นเองค่ะ ข้อที่สองนะคะ ก็คือเริ่มใช้ขวดให้ลูกกินตอนที่ลูกไม่งอแง หรือว่าไม่หิวจัดมากจนเกินไป ถ้าปล่อยให้เขาหิวจัดหรือช่วงที่เขาร้องไห้งอแง อารมณ์ไม่สบอารมณ์เนี่ยจะทำให้ลูกฝึกกินขวดยากนั่นเองค่ะ ข้อที่สามนะคะ ก็คือสลับมื้อนะคะ มื้อนี้อาจจะเป็นจากเต้า มื้อถัดไปอาจจะเป็นขวด สลับไปมื้อถัดไปเต้า มื้อถัดไปขวด ค่อยๆสลับไปแบบนี้ก็ดีค่ะ วิธีที่สี่นะคะ ก็คือให้ลูกกินนมจากเต้าก่อน กินยังไม่ให้อิ่มนะคะ แล้วก็ให้จบท้ายด้วยขวดลองดู เพราะบางครั้งเขาดูดเต้าเพลินๆนะคะ แล้วเราก็เปลี่ยนจากขวดให้แทนเต้าทันทีเนี่ย เขาอาจจะยังไม่รู้สึกตัว เขาอาจจะเพลินไป ก็ทำให้คุ้นชินกับจุกนมจากขวดแทนค่ะ และวิธีที่สี่นะคะ ก็คือจะต้องให้คนอื่นป้อนนะคะ อย่าให้คุณแม่ป้อน เพราะเขาจะจำกลิ่น จำรูปร่าง จำอะไรต่างๆของคุณแม่ได้ได้ เพราะฉะนั้นการให้ลูกกินขวดจะจำเป็นที่จะต้องให้คนอื่นนะคะ ป้อนนมแม่นี่นะคะ จากขวดให้ลูกกิน เพื่อที่เขาจะได้คุ้นชิน โดยเฉพาะใครที่จะต้องกลับไปทำงานแล้ว แล้วก็ให้วางแผนสำหรับคนที่มาเลี้ยงต่อจากช่วงที่เราไปทำงานเนี่ย เช่นอาจจะเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย หรืออาจจะให้พี่เลี้ยงมาเลี้ยงเนี่ย ก็ควรที่จะฝึกให้พี่เลี้ยงนะคะ ป้อนของนมแม่เนี่ยค่ะ จากขวดอีกทีนึง ทำให้เขาค่อยๆคุ้นชินมากขึ้นค่ะ หรืออาจจะต้องลองดูจุกกรอกนะคะ หรือว่าจุกนมสำหรับการให้ลูกดูดเนี่ยค่ะ ก็คือให้ใช้จุกนมที่ใกล้เคียงกับเต้านมของคุณแม่มากที่สุด ให้อ่อนนิ่มมากที่สุด เพื่อเขาจะได้คุ้นชินมากที่สุด ยังไงคุณแม่ก็ค่อยๆลองดูนะคะ การที่จะเปลี่ยนให้ลูกกินจากเต้าไปกินจากขวดเนี่ย ต้องใช้เวลานะคะ คุณแม่ ไม่ใช่ว่าจะไปทำงานอีกวันสองวัน เพิ่งจะมาฝึกลูกกินนมขวดตอนนี้ แนะนำเลยนะคะว่าให้ใช้เวลาอย่างน้อยประมาณสองสัปดาห์สำหรับการฝึกลูกให้เปลี่ยนจากกินนมจากเต้าไปกินนมจากขวด เด็กบางคนอาจจะฝึกได้เร็วกว่านั้น แค่หนึ่งสัปดาห์เขาก็สามารถกินขวดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว อันนี้ถือว่าโชคดีไป แต่บางคนที่เขาติดเต้าคุณแม่มากๆนะคะ อาจจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์เลยก็มีนะ คุณแม่บางคนช่วงไปทำงานอาจจะให้กินขวดนะ แต่เมื่อกลับมาบ้านได้อยู่กับลูก อาจจะช่วงให้ลูกดูดเต้าก่อนกลางคืน สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีเช่นเดียวกันค่ะ